RSV คืออะไร ต่างจากไข้หวัดยังไง วันนี้มีวิธีแยกง่ายๆมาฝากกันค่ะ RSV คือโรคติดเชื้อทางเดินหายใจจากเชื้อไวรัส RSV ซึ่งมี 2 สายพันธุ์ คือ RSVA และ RSVB เป็นเชื้อไวรัสที่พบได้บ่อยมากในช่วงฤดูฝน และสามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านทางตา จมูก ปาก และการสูดหายใจเอาเชื้อที่มีอยู่ในอากาศ ในรูปของละอองฝอยจากการไอจามของผู้ป่วย โดยผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยจะแสดงอาการหลังจากสัมผัสถูกเชื้อ ในระยะเวลา 4-6 วัน อาการช่วงแรกมักจะคล้ายกับไข้หวัดธรรมดา คือมีไข้ต่ำๆ ไอจาม คัดจมูก เริ่มมีน้ำมูกไหล ผู้ใหญ่หรือเด็กโตที่แข็งแรงเนี่ยมีอาการมักไม่รุนแรงนะคะ แล้วก็หายได้เอง แต่สำหรับเด็กเล็กที่อายุต่ำกว่า 2 ปี จะมีอาการลุกลามไปถึงทางเดินหายใจส่วนล่าง ทำให้เกิดหลอดลมอักเสบ โดยจะดูได้จากอาการที่รุนแรงมากขึ้น คือเริ่มมีอาการไข้สูงขึ้น มีเสมหะมาก ไอแรง ไอนาน ไอไม่หยุด มีภาวะหายใจลำบาก หอบเหนื่อย หายใจหน้าอกบุ๋ม จมูกบาน หายใจมีเสียงวีดวีด หรือมีเสียงครืดคราดในลำคอ ซึมลง เบื่ออาหาร ไม่ยอมดูดนม โดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่า 1-2 ปี ซึ่งภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรง เด็กที่คลอดก่อนกำหนด เด็กที่เป็นโรคหัวใจ หรือโรคปอดเรื้อรัง หากมีการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำซ้อน อาการจะรุนแรงมากขึ้น และทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ รู้ได้ยังไงว่าลูกเราเป็น RSV หรือเปล่า ถ้าเกิดลูกเริ่มมีอาการเป็นไข้หวัดธรรมดา ให้คุณพ่อคุณแม่เริ่มสังเกตอาการลูกอย่างใกล้ชิด แต่หากมีอาการเปลี่ยนแปลงอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้น ให้รีบพาลูกไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลทันที สำหรับการตรวจเชื้อ RSV อาจจะไม่จำเป็นสำหรับทุกราย เพราะไม่ว่าจะตรวจพบหรือไม่พบเชื้อ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงการรักษาค่ะ เพราะ RSV ยังไม่มีวัคซีน และยังไม่มียารักษา การรักษาจึงเป็นเพียงรักษาตามอาการเท่านั้น และต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดที่โรงพยาบาลค่ะ แล้วถ้าเป็นแล้วจะเป็นอีกได้หรือไม่ คำตอบคือเป็นได้หลายครั้งนะคะ เนื่องจากไวรัส RSV มี 2 สายพันธุ์ และกลับมาเป็นซ้ำได้อีกค่ะ ถ้าหากร่างกายอ่อนแอ หายป่วยแล้วไปโรงเรียนได้ไหม และเริ่มไปโรงเรียนได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ หากมีอาการป่วยควรให้หยุดเรียน หยุดไปเนอร์เซอรี่จนกว่าอาการจะหาย หรืออย่างน้อยเนี่ยประมาณ 5-7 วันหรือประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อให้กับผู้อื่นต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ที่เหน็ดเหนื่อยกับการเลี้ยงลูก ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากในวัยที่ลูกยังเล็กไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ